วันนี้จะพาไปดูงานเคาท์ดาวน์นับถอยหลังในคืนวันที่ 31 มกราคม และก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ปี 2025 ที่ประตูชัย นครหลวงเวียงจันทน์กันครับ ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ละคนแต่งกายชุดลาวบรรดาเผ่า ออกมาร่วมรำวงลาวกัน และมีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นขอสบายดีปีใหม่ 2025 ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนพบเจอแต่ความสำเร็จ สุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันนะครับ และสิ่งดีๆขอให้เข้ามาในชีวิต และขอให้โชคดีตลอดปีครับ เราจะพาไปดูนะครับว่าทั้งงานว่ามีอะไรบ้าง ม่วนชื่นขนาดไหน และอีกหนึ่งที่คือการสวดมนต์ข้ามปี ที่ทั้งคนลาวและคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนิยมกัน การสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นกิจกรรมทางศาสนาที่จัดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งมักจะจัดขึ้นตามวัดและสถานที่ต่างๆ ทั้งในไทยและลาว โดยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต และเริ่มต้นปีใหม่ด้วยจิตใจที่สงบและบริสุทธิ์ และในปีนี้ทางสปป.ลาวก็จัดงานใหญ่นับถอยหลังในคืนวันที่ 31 และก้าวเข้าสู่เดือนมกราคม ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ที่ประตูชัย นครหลวงเวียงจันทน์กันครับ สปป.ลาว นครหลวงเวียงจันทน์นี้จะจัดใหญ่ทุกๆปีเลยนะครับ และปีนี้ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าทุกครั้งด้วยซ้ำไป นั่นคือมีการแสดงถึง 2 วัน เมื่อวานนี้เป็นวันซ้อมนะครับ มีการจุดพลุ มีการบินโดรน แปลอักษร เป็นครั้งทำอิฐเลย ครั้งแรกของสปป.ลาวที่เอาโดรนมาแปลอักษรที่ประตูชัยครับ และงานนี้ก็เป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ โดยจัดอย่างนี้ใหญ่ทุกๆปีครับ และคนก็มากมายเหลือเกิน มีการแสดงอีกมากมายเต็มไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรำวงลาวครับ ได้มีการลงทะเบียนกันและให้คนเข้ามาร่วมฟ้อนรำวงลาว เพราะว่ารำวงลาวเนี่ยได้ขึ้นเป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมกัน โดยการที่จับคู่มาชายหญิงแล้วก็แต่งตัวชุดลาวกันครับ การฟ้อนรำวงลาวที่ใหญ่ที่สุด และผมก็เชื่อว่าน่าจะเยอะที่สุดด้วย เนื่องในการเฉลิมฉลองรำวงลาวขึ้นเป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรม นามธรรมของมวลมนุษย์ในวันที่ 5 ธันวาคม 2024 ที่ประเทศปารากวัย ซึ่งทำให้ประชาชนชาวลาวบรรดาเผ่า และสังคมลาวได้สืบทอดกันมาอย่างความภาคภูมิและมีเกียรติ เป็นปัจจัยสำคัญในการอนุรักษ์รักษามรดก และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งเผชิญไปกับการเจริญเติบโตของโลก ความทันสมัยโลกาภิวัตน์อย่างต่อเนื่อง ทั้งเป็นปัจจัยค้ำประกันการยั่งยืนของชาติลาว เพื่อแสดงออกให้เห็นว่า รำวงลาวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนลาวที่มักจะฟ้อนรำวงลาวในเวลาที่รื่นเริงมีความสุขม่วนชื่นกันยินดีต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง งานแต่งดอง งานบายศรีสู่ขวัญ งานรื่นเริงต่างๆ ก็จะเห็นว่ารำวงลาวจะเป็นส่วนหนึ่งในทุกๆงานในสปป.ลาว คนลาวได้นิยมรำวงลาวตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ งานบ้าน งานแต่งดอง งานบายศรีสู่ขวัญ งานบุญประเพณีหรืองานรื่นเริงอะไรต่างๆ ก็จะมีรำวงลาวเข้าไปประกอบในทุกๆงาน นั่นคือการแสดงถึงความสามัคคี ความม่วนซื่นในหมู่บ้านในกลุ่มชนที่เขามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกัน แต่ปีนี้ที่นครหลวงเวียงจันทน์เขาดาว 2025 ที่บริเวณประตูไซเนี่ยคืนนี้นะฮะพิเศษที่สุดก็คืออย่างเราจะมาร่วมฟ้อนรำวงลาวกันครับ แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะฮะที่คิดว่าน่าจะมีผู้เข้าร่วมกว่า 1,500 คู่นะครับในคืนวันที่ 31 ธันวาคมนี้ที่ลานประตูไซครับ แล้วก็การฟ้อนรำวงลาวนี้ฮะจะจัดขึ้นอยู่ที่ 3 จุดด้วยกันนะครับ นั่นคือจุดน้ำพุหลังเวทีทางสวนประตูไซครับ ทางด้านของสันติภาพโลกครับ ตรงสวนประตูไซนั้นนะฮะ แล้วก็จุดถนนล้านซ้างครับ หน้าอาคารกรมพัฒนาการท่องเที่ยวครับ โดยบ่ได้จำกัดอายุนะครับ เข้าร่วมเป็นคู่หญิงและชาย แต่งกายชุดวัฒนธรรมบรรดาเผ่านะครับ ส่วนการฟ้อนนั้นจะมีการด้วยกัน 8 จังหวะรำวงด้วยกันนะครับ และก็จังหวะรำวงลาวที่ถูกรับรองเป็นมรดกโลกก็คือ จังหวะเชิญชวน จังหวะลำสีพันดอน จังหวะตั้งหวาย จังหวะขับทุ้มหลวงพระบาง จังหวะลำสารวัน จังหวะสลับฟันปลา จังหวะลำคอนสวรรค์ จังหวะลำมหาไซครับ และภายในงานนะก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยครับ นั่นคือจะมีการแสดงไฟพลุไฟแสงสีเสียง และที่น่าตื่นตาตื่นใจนั่นคือการย้อมสีประตูไซครับ ประตูไซถือว่าเป็น symbolic เป็นแลนด์มาร์คของที่นครหลวงเวียงจันทน์เลย แล้วก็เขามีการย้อมสีย้อมไฟ นั่นคือเราจะเห็นเทศกาลหรือบางวันนะครับ นั่นคือย้อมไปตามสีขึ้นอยู่กับฤดูกาล แต่วันนี้เขาจะย้อมสีหลาย ๆ สีเลยครับ แล้วก็ที่เด่นที่สุดของงานนี้ก็คือการเอาโดรนมาแปลอักษรครับ
ການສະແດງໂດຣນເປັນຄັ້ງທຳອິດ ຄັ້ງປະຫວັດສາດທີ່ປະຕູໄຊ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ
และเมื่อคืนนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการ ได้รับการเสียงปรบมืออย่างล้นหลามนะครับ นั่นคือการแปลอักษรรูปช้าง สบายดีปีใหม่ หรือว่าจะเป็นธงชาติลาวนะครับ และมีการจุดพลุเคาน์ดาวน์นะครับ พร้อมกันนี้นะฮะยังมีโซนถ่ายรูปร่วมกับหิมะจำลองด้วย นั่นคือณตรงนี้เมื่อปีที่แล้วผมก็ได้เห็นนะฮะว่าเขาได้แสดงสถานที่จำลองของหิมะนะฮะและตอนนี้ที่นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวนี่ก็อากาศเย็นอากาศหนาวเหมาะอย่างยิ่งเลยครับที่มีความรู้สึกว่า หิมะจะตกที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็ไม่แปลกนะฮะและแต่ละคนก็เข้ามาถ่ายรูปเข้ามาสร้างคอนเทนต์เด็กๆลูกๆหลานๆนี่เต็มไปหมดเลย แล้วอาหารที่สปป.ลาวอาหารที่เวียงจันทน์นี่แซ่บหลายๆเลยที่นี่มีบูธอาหารเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ปีนี้ก็จัดได้เรียบร้อยกว่าทุกปีด้วยนะเพราะว่าที่เห็นเนี่ยมีทั้งด้านฟู้ดทรัคมีซุ้มอาหารที่ค่อนข้างแซ่บหลายๆเราเดินกินอาหารไปพร้อมกับชมเทศกาลดนตรีไปด้วยนะครับเพราะที่นี่ก็ยังมีดนตรีสดมาให้แสดงตลอดงานครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเยาวชนเองก็ดีที่มีความสามารถเข้ามาแสดงดนตรีกันตลอดงานครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสำเร็จสุขภาพดีแข็งแรงไปด้วยกันนะครับมีความสุขในทุกวันและขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้โชคดีตลอดปีครับ แล้วก็ปีใหม่นี้นะครับมีกิจกรรมมากมาย ในช่อง THAILAO together เราจะไปให้ไกลขึ้นไปเรียนรู้ไปทำความรู้จักทั้งไทยและลาว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับกับช่อง THAILAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกันสบายดี สวัสดีครับ
Together. ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมาคบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together THAI LAO THAI LAO THAILAOtogether THAI LAO together.